ลอนดอนยังคงครองชัยในอันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลกอย่างต่อเนื่อง แต่ทราบหรือไม่ว่าปี 2026 นี้มีเมืองในเอเชียที่ขึ้นแท่นแชมป์ มาดูกันว่าเมืองไหนที่ได้รับการยกย่องในปีนี้บ้าง รายงาน World's Best Cities Report 2026 จากบริษัท Resonance Consultancy ได้เผย 10 อันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งมีการคัดเลือกจาก 100 เมืองใหญ่ทั่วโลกที่มีประชากรเกิน 1 ล้านคน โดยใช้ข้อมูลจากสถิติเศรษฐกิจและข้อมูลจากผู้ใช้ที่สร้างขึ้น User Generated Data จากแพลตฟอร์มยอดนิยมต่างๆ เช่น Google Instagram และ TikTok การจัดอันดับนี้พิจารณาจากหลายมิติเช่น ความน่าอยู่ พิจารณาจากภูมิอากาศพื้นที่สีเขียวระบบขนส่งสาธารณะความสะดวกในการเดินเท้าและแหล่งท่องเที่ยว ความน่าหลงใหล ดูจากร้านอาหารพิพิธภัณฑ์ชีวิตกลางคืนโรงละครและสถานที่ช้อปปิ้ง ความรุ่งเรือง ดูจากมหาวิทยาลัยสนามบินตลาดแรงงานและอัตราการว่างงาน และนี่คือ 10 อันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลกปี 2026 ลอนดอน สหราชอาณาจักร นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ปารีส ฝรั่งเศส โตเกียว ญี่ปุ่น มาดริด สเปน สิงคโปร์ โรม อิตาลี ดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เบอร์ลิน เยอรมนี บาร์เซโลนา สเปน โตเกียวญี่ปุ่นยังคงครองแชมป์เอเชียอย่างยอดเยี่ยม และกรุงเทพของเราก็ไม่น้อยหน้าอันดับขยับขึ้นจากที่ 32 มาเป็นอันดับ 22 ในปี 2026 กรุงเทพถูกยกย่องในด้านการช้อปปิ้งและอาหารพร้อมกับเป็นศูนย์กลางธุรกิจบริการและมีอัตราการว่างงานต่ำการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็ส่งผลให้กรุงเทพมีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ทำไมการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดในโลกนี้กลับมีความสำคัญ มันเป็นการสะท้อนคุณภาพชีวิตในเมืองต่างๆ ซึ่งสามารถช่วยในการวางแผนเมืองและการลงทุนในอนาคตมันช่วยให้เมืองต่างๆ มีเป้าหมายในการพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่และน่าหลงใหลมากยิ่งขึ้น แต่คุณคิดว่าเมืองไหนควรจะอยู่ใน 10 อันดับแรก อยากรู้ความเห็นของคุณเช่นกัน